สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับ ผมมีมาฝาก ห้า คู่อย่างเช่นเคย คู่แรกครับเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านฟิออร์อาร์เจนตินา คู่ที่สองครับเป็นทางด้านมายองกาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านโอซานซูนา คู่ที่สามครับเป็นทางด้านอาลัวกาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านลิโออาร์ฟ คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้าน พี เอส วี เยาวชนครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านฮัมบูร์ก และคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านวิเทสครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเอ็มเมด ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอื่นๆอีกมากมายครับ ให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม ใครสนใจเข้ากลุ่มครับ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับ คู่ระหว่างด้านอินเตอร์มิลานครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านฟิออร์อาร์เจนตินา คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับ ที่สนามจูเซปเป้เบนันซาแฮนดิแคปครับ เปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อหนึ่งลูก สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับ อินเตอร์ครับชนะ สาม ครับ ฟิออร์ชนะ สอง นัดล่าสุดครับ ฟิออร์ครับเปิดบ้านถล่มไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับ อินเตอร์มิลานครับ แข่ง ยี่สิบสาม ครับ ชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ สอง ได้ ห้าสิบหก เสีย ยี่สิบสอง มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อยู่ที่ สอง ของตาราง ส่วนด้านฟิออร์ครับ แข่ง ยี่สิบสาม ครับ ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ ห้า ได้ สี่สิบ เสีย ยี่สิบสาม มี สี่สิบสอง คะแนน อยู่ที่ ห้า ของตาราง วันนี้ครับ อินเตอร์ครับ มาในแผน สามห้าสอง ครับ มีให้ด้านตุลามครับ กับมาติลิลี่ครับ ยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ส่วนด้านฟิออร์ครับ มาในแผน สี่สี่สอง ครับ มีทางด้านโออิสคิมครับ กับลูคัสครับ ยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับ ออกไปโดนฟิออร์ถล่มมาที่ สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนด้านอินเตอร์มิลานครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านถล่มอินเตอร์ไปสบายๆครับ ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ คู่นี้ครับเพิ่งเจอมากันในนัดที่แล้วครับ เป็นทางด้านฟิออร์ครับ เปิดบ้านถล่มไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ วันนี้ครับต้องมาเล่นในบ้านอินเตอร์มิลานครับ แล้ววันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านเดมเซลครับที่ติดโทษแบนครับลงช่วยทีมไม่ได้ ส่วนวันนี้ครับทีมเยือนครับก็จะไม่มีโคมูโซมครับที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกันครับ กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับเพิ่งพลาดสองนัดติดๆกันมาครับ แล้ววันนี้ครับต้องมาเล่นในบ้านครับ ผมว่าครับต้องเอาแล้วครับเพราะถ้าชนะนัดนี้ครับได้ขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งชั่วคราวครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับวันนี้ครับก็ต้องการสามแต้มเช่นเดียวกันครับเพื่อขึ้นไปอยู่ที่สามครับแต่เรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันสูงไปครับเพราะนัดล่าสุดครับเพิ่งโดนฟีอออัดมาที่สามประตูต่อศูนย์ครับแล้ววันนี้ครับมาเล่นในบ้านอินเตอร์มิลานก็ตามครับวันนี้ครับเกมต้องออกมามันอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง ครับ คู่ที่สองครับเราไปที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างด้านมายองก้าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านโอซานซูน่าครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามมิซิตมายองกาเอสตาดแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับมายองกาครับชนะ หนึ่ง ครับโอซานซูน่าชนะ สอง และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับโอซานซูน่าครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับมายอนกาครับแข่ง ยี่สิบสอง ครับชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สิบ ได้ สิบเก้า เสีย ยี่สิบแปด มี สามสิบ คะแนนอยู่ที่ เก้า ของตาราง ส่วนด้านโอซานซูน่าครับแข่ง ยี่สิบสอง ครับชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ หก ได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบเอ็ด มี สามสิบ คะแนนอยู่ที่ แปด ของตาราง วันนี้ครับมายองก้าครับมาในแผน ห้าสามสอง ครับมีทางด้านมูกิลี่ครับกับไซลาลินครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนด้านโอซานซูน่าครับมาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับมีทางด้านบูดิเมียครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเอมริเก้ครับกับกาเซียครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านมายองก้าครับแพ้รวดทั้ง ห้า นัดครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้เรอัลมาดริดมาที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนด้านโอซานซูน่าครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับออกไปโดนเรียลโซเซดัดอัดมาที่ สอง ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับทีมเยือนครับดูดีกว่าครับแต่สถิติการเจอกันครับถือว่าสูสีกันมากครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าทีมเยือนครับที่ในนัดที่แล้วครับพลาดท่าในบอลถ้วยไปแล้วครับวันนี้ครับน่าจะกลับมาโฟกัสในบอลลีกครับและวันนี้ครับทีมก็พร้อมมากกว่าเจ้าบ้านด้วยครับน่าจะเอาชนะไปได้ครับดูจากฟอร์มเจ้าบ้านแล้วครับคงสู้ไม่ไหวอย่างแน่นอน สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ ครับคู่ที่สามครับเราไปที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านอาลูก้าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านลิโออาร์ฟคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามสิบห้านาทีครับที่สนามอารัวกาสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับอารัวกาครับชนะ หนึ่ง ครับลีโออาร์ฟชนะ สอง และเสมอกันไป สอง เกมนัดล่าสุดครับลีโออาร์ฟครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับอารัวกาครับแข่ง ยี่สิบ ครับชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สิบ ได้ สิบแปด เสีย สามสิบเอ็ด มี ยี่สิบสอง คะแนนอยู่ที่ สิบสาม ของตาราง ส่วนด้านลีโออาร์ฟครับแข่ง ยี่สิบ ครับชนะ หก เสมอ หก แพ้ แปด ได้ ยี่สิบสอง เสีย สามสิบสี่ มี ยี่สิบสี่ คะแนนอยู่ที่ สิบ ของตาราง วันนี้ครับอารัวก้าครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับมีด้านเคลลี่ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านซิลล่าครับกับเทสซาครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุก ส่วนด้านลีโออาร์ฟครับมาในแผน สี่สามสาม ครับมีทางด้านโลไลครับกับเคตันครับแล้วก็ไคครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอาโลกาครับชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะนาซียองนานมาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนด้านลิโออาร์ฟครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะ เอส ซี โจเอาในบอลถ้วยไปครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับถือว่าสูสีกันมากครับทั้งสถิติการเจอกันครับและก็ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าอาโลกาครับได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านครับและน่าจะเก็บความได้เปรียบครับและเฉือนเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สี่ครับเราไปที่ศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองครับคู่ระหว่างด้าน พี เอส วี เยาวชนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านฮัมบูร์กคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองตรงครับที่สนาม พี เอส วี แคมปัสแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับ พี เอส วี ครับชนะ สอง ครับฮัมบูร์กชนะ สาม นัดล่าสุดครับฮัมบูร์กครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสุดมันครับที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับ พี เอส วี ครับแข่ง ยี่สิบสี่ ครับชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สิบห้า ได้ สามสิบหก เสีย ห้าสิบ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่ที่ สิบสาม ของตาราง ส่วนด้านฮัมบูร์กครับแข่ง ยี่สิบสี่ ครับชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ เก้า ได้ สามสิบสี่ เสีย ยี่สิบสี่ มี สี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่ที่ หก ของตาราง วันนี้ครับ พี เอส วี ครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านเลมี่บานครับอูเนเคนครับแล้วก็อาเบดครับยืนเป็น สาม ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ส่วนด้านฮัมบูร์กครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านโทนี่โครสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านโปเวลครับกับออตเตเซนครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้าน พี เอส วี ครับชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นัดล่าสุดครับออกไปแพ้เอมเมดมาที่ สี่ ประตูต่อสอง ส่วนด้านฮัมบูร์กครับชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเทสตามาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับฟอร์มต่างกันมากครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับดูจากฟอร์มแล้วครับเจ้าบ้านครับไม่น่าไหวครับน่าจะโดนคาบ้านอีกนัดแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างด้านวิเทสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านเอมเมด คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองตรงครับที่สนามโลลิเกสโดมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อปอ สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับวิเทสครับชนะ สาม ครับและเสมอกันไป สอง เกมนัดล่าสุดครับเอมเมดครับเปิดบ้านยันเสมอไปแบบสุดมันครับที่ สาม ประตูต่อสาม ตารางคะแนนล่าสุดครับวิเทสครับแข่ง ยี่สิบสี่ ครับชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง ได้ สามสิบสอง เสีย ห้าสิบเจ็ด มีลบ ห้า คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบ ของตาราง ส่วนด้านเอมเมดครับแข่ง ยี่สิบสี่ ครับชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ แปด ได้ สามสิบเจ็ด เสีย สามสิบสอง มี สามสิบห้า คะแนนอยู่ที่ เก้า ของตาราง วันนี้ครับวิเทสครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านคุยแมนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านลักกี้ครับกับเดเล็กครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนด้านเอมเมดครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านวาซาก้าครับโลกุลครับแล้วก็ฮอตกินครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านวิเทสครับชนะหนึ่งแพ้สี่นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะ Excel มาได้ครับแบบสบายๆครับที่สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนด้านเอมเมดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะ พี เอส วี เยาวชนไปได้ครับที่สี่ประตูต่อสองคู่นี้ครับผมมองจากฟอร์มครับพอๆกันครับแต่วันนี้ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มกำลังย่ำแย่ครับตกไปอยู่ที่ยี่สิบของตารางครับมีคะแนนติดลบครับห้าคะแนนครับส่วนด้านทีมเยือนครับต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากครับหลังจากที่ฟอร์มตกไปนานครับกับเปรตที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าทีมเยือนครับน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับเพราะฟอร์มเจ้าบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับสรุปแนวทางที่เด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านกำแพงสูงสามลูกครับ คู่ที่สองครับให้ไปทางด้านโอซานซูน่าคู่ที่สามครับให้ไปทางด้านอาลัวกาคู่ที่สี่ครับให้ไปทางด้านฮัมบูร์กและคู่สุดท้ายครับไปทางด้านเอมเมดได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว วี พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ